นี่เรากำลังจะเข้าไปในอะไรโบสถ์หรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้รู้สึกดีใจมากเลยครับได้ ถ่ายรูปกับผู้หญิงเกาหลีด้วยเขาผมบอกว่าผมเป็นเกาหลีขอถ่ายหน่อยแต่บอกว่า ไม่สามารถพูดเกาหลีได้เพราะเป็นชาวต่างชาตินะครับแต่เดี๋ยวเราดูว่า ต่อไปก็คือจะเข้าไปข้างในว่าดูว่าเป็นยังไงนะครับ น่าจะเป็นโบสถ์มั้งหรืออะไรสักอย่างมีเห็นคนแต่งงานด้วยนะ นี่คือตรงนี้ครับคือที่นี่อาจจะใกล้ไปหน่อยดูไหมชัด โอเคเข้าไปหน่อยกัน อ๋อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตามไปก่อนครับตามอาจารย์ไปก่อนเดี๋ยวหลงทาง คล้ายๆหัวลำโพงปะ หรือเปล่านั่นในบ้านเราเนอะ
ออกแนวที่ขายของป่ะ
ที่ขายของ
แล้วก็เว้ยตั๋วเครื่องบินป่ะ
ไม่รู้นะใช่ปะ
น่าใช่
นี่อะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยแต่ประมาณว่า เป็นสถานที่ที่เข้ามาแล้ว มีคนแต่งงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั้นน่าจะเป็นโบสถ์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า